สวัสดีครับ ในคลิปก่อนหน้าเรื่อง Quantum Entanglement เราได้คุยกันว่าการส่งข้อมูลเร็วกว่าแสง หรือส่งข้อมูลแบบทันทีทันใด มันจะขัดแย้งกับ causality หรือความเป็นเหตุเป็นผล ถึงแม้ว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษจะยอมรับว่ากาลอวกาศสามารถยืดหดได้ คนที่อยู่คนละกรอบอ้างอิงกัน จะเห็นเวลาและระยะทางไม่เท่ากัน แต่ถึงยังไงแล้วสิ่งที่ทุกคนต้องเห็นตรงกันหมดก็คือความเป็น causality เหตุและผล โดยที่เหตุต้องมาก่อนผลเสมอ ในวันนี้เราจะมาดูเรื่องนี้เพิ่มเติมกันอีกสักหน่อยนะครับ ว่าการส่งข้อมูลเร็วกว่าแสง มันจะขัดแย้งกับความเป็นเหตุเป็นผลยังไง โดยการใช้ Space Time Diagram ช่วย แต่การค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็คงไม่พ้นที่จะต้องจ้องจอคอมพิวเตอร์นานๆ ซึ่งจะทำให้ดวงตาเราได้รับแสงสีฟ้าเป็นจำนวนมาก การจ้องแสงที่มีพลังงานสูงใกล้เคียงกับรังสี ยู วี อย่างแสงสีฟ้าเป็นเวลานาน นอกจากจะเป็นอันตรายต่อดวงตาแล้ว นาฬิกาตามธรรมชาติของตัวเราก็จะผิดเพี้ยนด้วย นั่นก็เพราะว่านาฬิกาในตัวเราจะใช้แสงสีฟ้าในการกำหนดว่าตอนไหนเป็นตอนกลางวัน ตอนไหนเป็นตอนกลางคืน และการที่เรามองเห็นแสงสีฟ้าเทียมในตอนกลางคืนมากเกินไป ร่างกายจะเข้าใจว่าตอนนั้นเป็นตอนกลางวัน และจะยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ที่เป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับการควบคุมเวลาของชีวิตและการนอน ทำให้เรานอนไม่หลับ หรือหลับได้ไม่เต็มที่ ซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวได้ แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงวิถีชีวิตในการจ้องแสงสีฟ้าสังเคราะห์ดึกๆไม่ได้ ตัวช่วยของเราอย่างแว่น Ophtus ที่มีเลนส์ Retina X Amber เทคโนโลยีเฉพาะของ Ophtus จะช่วยกรองแสงสีฟ้าให้กระทบกับดวงตาเราน้อยลง อีกทั้งแว่น Ophtus ยังมีขาแว่นที่บางเบา ตกไม่แตก บิดไม่งอไม่หัก สั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Ophtus แต่อย่าลืมใช้โค้ดสงสัยเพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ มันมีคำอธิบายอยู่หลายแบบนะครับ ที่จะบอกว่าทำไมเราไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสงได้ อย่างเช่นคำอธิบายที่บอกว่าความเร็วในกาลอวกาศของเราเป็นความเร็วคงที่ ถ้าเราอยู่นิ่งๆในแกนอวกาศ เราก็จะเคลื่อนที่ในแกนเวลาด้วยความเร็วสูงสุด แต่ถ้าเราเริ่มเคลื่อนที่ในแกนอวกาศ ความเร็วในแกนเวลาก็จะน้อยลงเพื่อจะมาแบ่งให้กับความเร็วในแกนอวกาศ นั่นทำให้เวลาช้าลงไปด้วย แต่ถ้าเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดในแกนอวกาศ ความเร็วสูงสุดที่จะได้ก็คือความเร็วเท่ากับความเร็วแสง และณเวลานั้นเวลาก็จะหยุดนิ่ง และเราก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ในอวกาศได้เร็วกว่านี้แล้ว เพราะว่าความเร็วของเรามีทั้งหมดแค่นี้ หรือเราสามารถอธิบายด้วยมวลสัมพัทธ์หรือ relativistic mass ซึ่งจำมวลสัมพัทธ์นี้เป็นมวลคนละตัวกับมวลที่ทำให้เราเกิดน้ำหนักนะครับ มวลสัมพัทธ์จะเกี่ยวข้องกับพลังงานที่วัตถุใช้ในการเคลื่อนที่ ยิ่งวัตถุเคลื่อนที่ได้เร็วเท่าไหร่ มวลสัมพัทธ์ก็จะมีค่ามากขึ้นเท่านั้น และมวลสัมพัทธ์ที่มากก็จะส่งผลให้เราต้องใช้พลังงานที่มากขึ้นในการเร่งความเร็วให้สูงขึ้นไป และถ้าใช้สมการตามทฤษฎีสัมพัทธภาพ เราจะพบว่าถ้าเราจะเคลื่อนที่ให้เท่ากับความเร็วแสง เราจะต้องใช้พลังงานเท่ากับ infinity ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นต่อให้ใช้พลังงานมากแค่ไหน ก็จะไม่มีทางเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงได้ ขีดจำกัดความเร็วนี้ไม่ได้จำกัดแค่ความเร็วในการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ แต่ยังรวมถึงความเร็วในการส่งอิทธิพลของเหตุการณ์ต่างๆ ที่ไม่สามารถเร็วกว่าแสงได้ อย่างเช่นการส่งเสียงเรียกใครสักคนหนึ่ง มันก็คือการสั่นสะเทือนของอนุภาคตัวกลาง ซึ่งการสั่นสะเทือนนี้ก็ไม่สามารถเร็วกว่าแสงได้ หรืออิทธิพลของคลื่นความโน้มถ่วงก็มีขีดจำกัดที่ความเร็วแสงเช่นกัน สมมติว่าดวงอาทิตย์ได้หายไปตอนนี้ โลกของเราจะต้องรออีกแปดนาที อิทธิพลของดวงอาทิตย์ถึงจะหายไป และจะทำให้โลกหลุดจากวงโคจร หรือแม้แต่ปฏิกิริยาโต้ตอบของมนุษย์ก็ต้องใช้เวลาเช่นกัน สมมติว่ามีลูกบอลกำลังพุ่งเข้าหน้าเรา ตาของเรารับภาพ ส่งข้อมูลไปยังสมอง แล้วสมองก็จะสั่งการให้มือเรารับลูกบอลลูกนั้น โดยทั้งหมดนี้ล้วนแต่ต้องใช้เวลา และมีงานวิจัยมากมายที่บอกว่าค่าเฉลี่ยปฏิกิริยาโต้ตอบของมนุษย์ก็คือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิวินาที ซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำไมเราไม่สามารถใช้มือในการตบแมลงวันได้ นั่นก็เพราะว่าแมลงวันมีเส้นทางการสั่งการของกระแสประสาทที่สั้นกว่า มันจึงใช้เวลาในการโต้ตอบที่น้อยกว่า จากตัวอย่างที่ยกมาทั้งหมดนี้ เราก็พอบอกได้ว่าอิทธิพลของเหตุการณ์หนึ่งจะส่งผลต่ออีกเหตุการณ์หนึ่งได้ไม่เกินความเร็วแสง หรือพูดอีกอย่างก็คือเหตุจะทำให้เกิดผลได้ด้วยความเร็วที่ไม่เกินความเร็วแสงนั่นเองครับ แล้วทำไมไอน์สไตน์ถึงบอกว่าการส่งข้อมูลเร็วกว่าแสงจะทำลายความเป็นเหตุและผล ทำไมเขาถึงไม่ชอบ Quantum Entanglement ที่อาจจะทำให้เราสามารถส่งข้อมูลเร็วกว่าแสงได้ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ นี่คือแกน Space Time ของนาย A เราจะให้แกนตั้งเป็นความเร็วแสงคูณด้วยเวลาเพื่อให้เราได้แกนเวลาที่มีหน่วยเป็นเมตร ส่วนแกนนอนก็จะคือ Space หรือแกนในโลกสามมิติ สมมติว่านาย A อยู่เฉยๆ ไม่ขยับไปไหน เขาก็จะไม่เคลื่อนที่ในแกน Space แต่จะเคลื่อนที่ตรงๆในแกนเวลาแบบนี้ และสมมติว่ามีเหตุการณ์กขคสามเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณนี้ ส่วนเส้นที่เฉียง สี่สิบห้า องศานี้ก็คือแสงที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงออกจากนาย A ในมุมมองของนาย A เหตุการณ์กจะเกิดขึ้นก่อน จากนั้นจึงจะตามมาด้วยเหตุการณ์ขและคตามลำดับ ซึ่งเหตุการณ์กสามารถส่งอิทธิพลหรือมีผลกระทบต่อเหตุการณ์คได้ แต่เหตุการณ์กจะไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับเหตุการณ์ข นั่นก็เพราะว่าการที่เหตุการณ์กจะส่งอิทธิพลหรือมีผลกระทบต่อเหตุการณ์ขได้นั้น มันจะต้องส่งข้อมูลได้เร็วกว่าแสง ซึ่งไอน์สไตน์บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้ แต่สมมติว่าถ้าเราสามารถส่งข้อมูลได้เร็วกว่าแสงจริงๆ มันก็ดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่นา ยังไงเหตุการณ์กก็เกิดก่อนเหตุการณ์ขออยู่แล้ว เหตุการณ์กเป็นเหตุที่จะส่งผลต่อเหตุการณ์ขอ เหตุมาก่อนผลไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ จริงไหมครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิครับ นี่คือแนวคิดของเวลาสมบูรณ์ที่ทุกคนจะมองเห็นเวลาได้เท่ากัน แต่ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ได้บอกแล้วว่า คนแต่ละคนจะมองเห็นเวลาได้ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับกรอบอ้างอิงของแต่ละคน คนที่อยู่กรอบอ้างอิงที่ต่างกัน ก็จะมีแกน Space Time ที่แตกต่างกัน สมมติว่านาย B กำลังวิ่งอยู่ นาย A จะมองเห็นนาย B เคลื่อนที่ออกจากตัวเองแบบนี้ และจากทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ ทุกกรอบอ้างอิงจะต้องเห็นแสงมีความเร็วเท่ากันเสมอ ความเร็วแสงทำมุม สี่สิบห้า องศากับแกนเวลาของนาย A ดังนั้นแสงจะต้องทำมุม สี่สิบห้า องศากับแกนเวลาของนาย B ด้วยเช่นกัน และพื้นที่สีเขียวนี้ก็คือมุม สี่สิบห้า องศาในมุมมองของนาย B ซึ่งจะทำให้เราได้กราฟ Space Time ของนาย B หน้าตาแบบนี้ และในมุมมองของนาย B จะเห็นว่าเหตุการณ์ขอเกิดก่อนเหตุการณ์ก แล้วจึงตามมาด้วยเหตุการณ์คอ ถ้านาย A บอกว่าเหตุการณ์กสามารถส่งข้อมูลได้เร็วกว่าแสงให้เหตุการณ์ขอได้ ในมุมมองของนาย B จะมองเห็นว่าเหตุการณ์กได้ส่งข้อมูลย้อนเวลามาให้เหตุการณ์ขอ และถ้าเวลาผ่านไป สมมุติว่านาย B สามารถส่งข้อความได้แบบทันทีทันใดเร็วกว่าแสงให้กับเหตุการณ์กเพื่อบอกให้เหตุการณ์กไม่ต้องส่งข้อมูลให้เหตุการณ์ขอ ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอดีต เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ในมุมมองของนาย B เขาจะเห็นว่าเหตุการณ์กสามารถส่งข้อมูลย้อนเวลามาหาเหตุการณ์ขอได้ ผลได้เกิดก่อนเหตุ ซึ่งจะผิดหลัก causality คราวนี้เรามาลองมองเหตุการณ์เดียวกันด้วยกราฟอีกแบบหนึ่งนะครับ นาย A ได้ยืนอยู่เฉยๆ และเห็นนาย B กำลังวิ่งออกไปด้วยความเร็วประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสง ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพแล้ว นาย A จะเห็นเวลาของนาย B เดินช้าลง ส่วนในมุมมองของนาย B เขาจะเห็นตัวเองอยู่เฉยๆ และนาย A จะมีเวลาที่ช้ากว่า ในกรอบ Space Time ของนาย A สมมติว่านาย A มีเทคโนโลยีส่งข้อความแบบทันทีทันใด ในนาทีที่สี่ของนาย A เขาจะส่งข้อความหานาย B ได้ในนาทีที่สองของนาย B แต่ในมุมมองของนาย B เขาจะเห็นข้อมูลถูกส่งย้อนเวลามา และถ้านาย B ได้ใช้เทคโนโลยีการส่งข้อมูลแบบทันทีทันใด ส่งข้อมูลกลับไปหานาย A นาย A จะได้รับอีเมลตอบกลับของนาย B นั่นก็แปลว่านาย B สามารถรู้ข้อมูลจากอนาคต และสามารถตอบกลับข้อมูลนั้นก่อนที่นาย A จะเริ่มส่งข้อมูลมาเสียอีก ซึ่งนี่แหละคือสาเหตุที่ทำไมไอน์สไตน์ถึงบอกว่า ถ้าเราสามารถส่งข้อมูลได้เร็วกว่าแสง เราจะทำลายหลักความเป็นเหตุเป็นผลลงไป แค่เราวิ่งให้เร็วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสง เราก็จะกลายเป็นเศรษฐี นี่ผมได้ชี้ช่องทางรวยตามหลักฟิสิกส์แล้วนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของทำไมการส่งข้อมูลที่เร็วกว่าแสง ถึงทำลายหลักความเป็นเหตุเป็นผลลงไปได้ โดยเนื้อหาทั้งหมดผมก็นำมาจากการอ่านหนังสือและค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติมอะไร สามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง แต่ขออย่างเดียวคุยกันอย่างสุภาพนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ